สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ บรรยากาศ ในวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะก็หลายท่านก็ถือว่าเป็น วันพักผ่อนนะวันนี้ก็ เราพามาเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดที่กันเตรียงฟาร์มเห็ดซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มี ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับบอกว่า เป็นการสร้างอาชีพนะครับจากโรงเรียนสู่ชุมชนและในช่วงนี้ก็เป็น ที่นิยมกันก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกออนไลน์ที่ขาย เห็ดโคนน้อยนะฮะแต่วันนี้เราจะมา ชม บรรยากาศนะที่ กันเตรียงฟาร์มเห็ดโดย นะครับวันนี้ก็ต้อง มีผู้จัดการนะ ถือว่าดูแลในเรื่องเห็ดนะฮะคุณครูเสริมยัดดีนะฮะนี่บรรยากาศตัวนี้นะครับสดๆเลยเนี่ยตอนนี้ก็คุณผู้ชมที่เข้ามา คุยกันได้นะครับ สวัสดีครับคุณครูเสริมนะครับนี่ เจ้าของต้นตำรับการผลิต นะครับกระบวนการ เห็ดกันเตรียงฟาร์มเห็ดนะครับพูดคุยกับทักทายพี่น้องเราครับ
ครับสวัสสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาโรงเรียนแต่เช้านะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน
เขินนะ เขินเขินกล้องเนี่ย
เขินเขินเขิน
วันนี้มาแต่เช้าแล้ว กระบวนการเห็ดนะฮะ
ไอ้ไอ้ลำไยวะอะไรพอเดี๋ยว
มาแล้ว ตั้งแต่เช้าเลยนะเดี๋ยวเรามาทักทาย นะฮะน้องๆนะฮะวันนี้ก็
สวัสดีด้วยสวัสดี
มา
ไอ้ลำไยวะอะไรครู
ทำ อันนี้กระบวนการอะไรครับหนู เขาเรียกกระบวนการอะไรฮะ เขาทำอะไรเนี่ยเนี่ยตอนนี้ทำอะไร
ทำเห็ดตีเห็ดค่ะ
อ๋อตีเห็ดใช่ไหมไหนเห็ดครับ <laughs> นะไหนเห็ดเลย
ไม่ไม่ใช่ค่ะตี
โอ้ไม่ใช่โอ้โอ้สมาชิกหนีไปแล้วนี่ ก็ เขาเขาเรียกอะไรเนี่ยบรรจุ ขี้เลื่อยนะ
ค่ะ
อ่า
ตีขี้เลื่อย
อ่าตีขี้เลื่อยนะฮะตอนนี้ก็เป็นกระบวนการของบรรจุขี้เลื่อยนะครับหลังจากที่เราได้มานะครับก็จะยัดขี้เลื่อยหนึ่งถุงก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะฮะเนี่ย เพื่อที่ว่าแล้วก็ จะใช้ ฝา โอ้ตกลงเนี่ย <laughs> เจ้าของฟาร์มเนี่ยไม่บรรยายเลย <laughs> เอ่อจุกนะฮะปิดแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเอาไปนึ่งนะฮะเพื่อฆ่าเชื้อรา แล้วก็ ถึงหยอดหยอดเชื้อนะฮะในกระบวนการ คร่าวๆนะครับ แต่วันนี้นะครับ เอ่อ อ่ะดูกระบวนการนี่ บรรจุ นะครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรครับนี่คุณครูเสริมประกอบไปด้วยอะไรฮะเนี่ยขี้เลื่อยและอะไรอีกครับ
มีขี้เลื่อยยางพารานะครับ
เป็น
อ่าเรา
อ่า เดี๋ยวให้คุณผู้ชมที่กำลังชมเชิญด้านหน้านะฮะนี่ ตอนนี้มีคุณผู้ชมเข้ามารับชมนะบรรยากาศ ของการ ติด นะตัวนี้ก็จะเป็น นะ
วัสดุที่ใช้ผสมในการทำก้อนเห็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนขาวเห็ดโคนน้อยเห็ดนางรมเห็ดลิ้นจือก็เหมือนกันหมดนะครับก็วัสดุหลักก็คือขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยเป็นขี้เลื่อยยางพารานะครับ
ขี้เลื่อยยางพารา อืมตัวนี้นะฮะ
ยางพาราล้วนๆนะครับสั่งมาจากภาคมันมีที่ภาคใต้นี่สั่งมาจากกระบี่นะครับหรือภาคตะวันออกแถวชลบุรีระยองก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ใช้ขี้เลื่อยนะครับอัตราส่วนก็ใช้ขี้เลื่อย
แถวพัทยามีไหม
หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับอัตราส่วนก็ มีรำละเอียดนะครับห้ากิโลกรัม ปูนขาวยิบซ้ำ
อ่ะมีขี้เลื่อยมีรำอ่ะมีปูนขาว
อย่างละหนึ่งกิโลกรัม มี
มียิบซ้ำ
ยิบซ้ำนะครับแล้วก็มีดีเกลือนะครับแล้วก็น้ำสะอาดนะครับ
ดีดีเกลือ อ่ะแล้วก็เอามาคลุก
เอามาคลุกด้วยกันนะครับ
คลุกอ่ะ
ก็สังเกตดูว่า การผสม น้ำพอดีไหมก็ให้กำดูนะครับกำดูแล้วก็
กำ ถ้าอยู่
ถ้าปล่อยดูถ้ามันแตกแสดงว่า ต้องเติมน้ำนิดนึงนะครับต้องก้อนต้องไม่แตกนะครับถ้ามันถ้าถ้าน้ำเยอะเกินไปก็จะไหลออกตามง่ามมือนะครับ
ครับ ครับ
ก็ให้พอดีนะครับประมาณนี้พอดีนะครับ
ครับ
แล้วก็กรอกลงถุงนะครับ
อืม
อัดให้แน่นพอสมควร
จากนั้นก็กรอกลงถุงนะฮะ
อ่า น้องเจนนี่ทำให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับตอนนี้ก็
อืม อ๋อน้องเจนนี่
น้อง
ไหนเจนนี่อยู่มอะไรครับ
น้องเจนนี่นะครับ
อยู่มสองค่ะ
อ๋อมสองนะครับน้องเจนนี่นะฮะ ก็ใช้จากการอัดถุง จากนั้นก็
ใส่
ใส่
คอ
คอ
หัวจุกใช่
คอใส่คอ
ค่ะ
เขาเรียกคอคอเขาเรียกคอถุงนะ
ใส่คอถุงคอถุง
ครับอ่านี่เจนนี่นะฮะ น้องเจนนี่กำลังใส่คอถุง ปึ๊บ
แล้วก็ใส่ จุกค่ะ
ใส่จุกนี่
เสร็จแล้วค่ะ
ได้แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ รวบรวมก้อนนะครับไปนึ่งฆ่าเชื้อนะครับเพื่อฆ่าเชื้อราเชื้อโรคที่อยู่ในวัสดุเพาะให้มัน
ครับ
ตายหมดนะครับ นึ่งประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับในอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศา เอามาปล่อยไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็เขี่ยเชื้อลงไปนะครับ
ครับ
ถ้าต้องการเชื้อนางฟ้าก็
จะ
เขี่ยเชื้อนางฟ้าลงไป
พอเขี่ยเชื้อนี่เราเราเอาหัวจุกออกใช่ไหม
ครับเอาหัวจุกออกนะครับ
อ่าหัวจุกอ่าสมมติว่าเราจะเขี่ยเชื้อ เราต้องดึงหัวจุกออกใช่ไหมเออ นี่เดี๋ยวมันจะมีเชื้อนะครับสาธิตการเชื้อ หลังจาก ดูกระบวนการนะครับหลังจากที่เราไปนึ่งแล้วเนี่ย อ่าทีนี้ พอนึ่งเสร็จ ก็จะสู่กระบวนการเขี่ยเชื้อ เชื้อนะครับนี่ก็จะเป็นเชื้อเห็ด
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดอันนี้เป็นเชื้อเห็ดหลินจือนะครับสภาพเชื้อที่สมบูรณ์ก็จะนี่เส้นใยพร้อมที่จะเขี่ยลงได้นะครับเส้นใยจะเดินสีขาวเต็ม เต็ม ขวดนะครับอันนี้เป็นก้อนเชื้อเขาเรียกก้อนเชื้อข้าวฟ่างนะครับเป็นเชื้อหลินจือนะครับเชื้อหลินจือนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นก้อนเชื้อที่ที่ยังไม่พร้อมที่จะเขี่ยลงไปเพราะว่า เส้นใยยังเดินไม่เต็มนะครับ
อ๋อ แสดงว่าเขาเขายังกินไม่ไม่ไม่ทั่ว
ใช่ครับใช่
ต้องให้กินให้ไม่หมด
ใช่ต้องต้อง
ต้องกินให้
เชื้อต้องเดินเต็มวัสดุ
เป็นสี สีขาวบุญบุญเนี่ย
คือ ใช่เต็มข้าวฟ่างนะครับใช้ข้าวฟ่างนะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการเห็ดชนิดใดก็เขี่ยเชื้อลงไปแต่สูตรสูตรในการผสมก็ต่างกันนิดนึงนะครับอย่างโคนน้อยก็ใช้
ครับ
รำเพิ่มขึ้นนะครับรำเพิ่มขึ้นแล้วก็มีปุ๋ยยูเรียด้วยนะครับ อ่าก็เทลงไปนะครับถ้าเป็นเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดขอนขาเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมก็
เปิดจุกแล้วก็เท
อ่า ใส่เชื้อเข้าไปเขี่ยเชื้อเข้าไปก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวัน
ครับ
ก็ไปพักไว้นะครับให้เชื้อมันเดิน
ครับ
ใน ที่อากาศปลอดโปร่งนะครับ
อ่าหลังจากที่เราเคลียร์เชื้อเสร็จแล้วก็เอาเก็บไว้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเห็ดขอนนี่ก็ประมาณสักยี่สิบวัน
เห็ดขอนใช้เวลา เห็ดขอนใช้เวลา
ใช้เวลา
สองเดือนครับเห็ดขอนนะครับเห็ดขอน
โอ้ กว่าเชื้อจะเดินเต็มถุง
ใช่ครับใช้เวลาถึงสองเดือนเห็ดโคนน้อยถ้าโคนน้อยใช้เวลา
อ่าแต่ถ้าเป็นเห็ด โคนน้อย
เจ็ดถึงสิบวันนะครับเจ็ดถึงสิบวันก็สามารถเอาไปเปิ้ดดอกได้เลยนะครับ
เจ็ดถึงสิบวัน โอ ประหยัด ประหยัดเวลาไปเยอะนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ราคาต่างกันอีก
ราคาราคาต่างกันนะครับเห็ดโคนน้อยนี่ดอกเห็ดกิโลละ
โคนน้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยนะครับ
อ๋อแต่ถ้าเราขายก้อนก็คือ
ขายก้อนเราขายก้อนละสิบห้าบาท
ก้อนละสิบบาทอ่า
ก้อนละสิบห้าบาทครับเห็ดโคนน้อยถ้าเห็ดนางฟ้ากับเห็ด
ครับ
ขอนเห็ดนางรมก้อนละสิบบาทครับ
นี่ก็จะเห็นว่า ช้านะครับช้าแล้วก็เชื้อเดินช้าไม่พอนะครับก็ เอ่อ ยังออกออกช้ากว่าใช่ไหม
ออกช้ากว่าครับแต่ว่าผลผลิตจะเก็บได้
นานกว่า
นานกว่าครับคือสี่ถึงห้าเดือนนะครับถ้าโคนน้อยนี่เก็บได้
ห้าเดือน
ยี่สิบถึง
สามสิบวัน
สามสิบวันนะครับ
อืมครับ
แต่วัสดุผสมมันต่างกันนะครับก็ราคาเลยสูงกว่าครับ
ครับ อ่า อ่ะน้องเจนี่มีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมครับ อ่ารับทานเห็ด ครับก็ ตอนนี้ มีสายเข้ามานะครับ ขอบคุณ ทุกท่าน นะครับที่ ติดตามรับชมไลฟ์สดนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวของ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำเสนอมา นะครับ